ทีมโอปอล์ก็น่าจะเสียวอยู่เหมือนกันนะคะ น้องป๊อปปี้ก็กลับมาปีนี้นางก็หมวยนะคะ นี่ก็มาแรงเหมือนกัน เพราะว่ามีประสบการณ์เดินดีรูปร่างดี ความคิดเอ่ยภาษาก็ได้ป๊อปปี้ก็ ไม่แน่นะคะก็แม่ปุ้ยก็ชวนอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็รอดูนะคะว่าคิวได้หรือเปล่า เกดมีความสัมพันธ์กับแอนโทเนีย มันมากกว่าแค่ครูกับลูกศิษย์ ค่ะ เพราะฉะนั้น แล้วปีนี้ไม่ได้สนิทกับใครค่ะ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีน้ำตาค่ะ
ขออนุญาตถามพี่เกดเรื่องน้องโอปอที่มาลง MUT
ค่ะ
ปีนี้แบบคนว้าวฮือฮามากแม่เกดมีความเห็น
ก็น้องสวยค่ะ สวยสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูว่ามีความมั่นใจมากขึ้นก็ดีใจนะคะ ก็จะรอดูนะคะ ปีนี้ก็ โอ้โหมีแบบน้องๆที่แบบ มาแรงหลายคนมากเลยค่ะค่ะ
อย่างปีนี้แม่เกดจะเชียร์น้อง
โอ้เกดเชียร์ทุกคนค่ะ เกดเองก็มีลูกศิษย์หลายคนที่ไปประกวด MUT นะคะ ก็เลยปีนี้ก็จะเชียร์มันเหมือนปีที่แล้วค่ะ
อย่างในปีนี้เขาก็สวยขึ้นจึ้งขึ้นแม่เกดว่าเขาจะพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง
เกดคิดว่าในเรื่องของพูดถึงโอปอล์ใช่ไหมคะ ในเรื่องของการเดินสำคัญนะคะstage performance นะคะ ในเรื่องของ มีความรู้สึกน้องยังแบบ ยังไม่ได้แบบ shy ออกมามากนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องแบบเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรproject เสียงออกมาก็อาจจะหวานๆอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดีค่ะ ยังไงก็ติดตามน้องเชียร์น้องค่ะ
อย่างในปีนี้คิดว่าน้องจะมีโอกาสได้ไปจักรวาลเลย
น้องก็คือหนึ่งใน contender นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ มีหลายคนนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ ที่มี ม้ามืดมาหลายหลายคนอยู่เหมือนกันค่ะ
อย่างคู่แข่งของน้องโอปอก็จะมีมาริสาเนาะดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดาแม่เกดว่าสองคนนี้เขา
มาริสาก็ลูกศิษย์เกดค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ทีมโอปอล์ก็น่าจะเสียวอยู่เหมือนกันนะคะ น้องป๊อปปี้ก็กลับมาปีนี้นางก็หมวยนะคะ นี่ก็มาแรงเหมือนกัน เพราะว่ามีประสบการณ์เดินดีรูปร่างดี ความคิดเอ่ยภาษาก็ได้ป๊อปปี้ก็ ไม่แน่นะคะป๊อปปี้ก็มาแรงเหมือนกันค่ะ
เรียกว่าในปีนี้เขาจะต้องงัดเอาอะไรมาสู้กันบ้างที่แบบ
ไหวพริบ แล้วก็ อะไรที่แตกต่างจากปีอื่นๆ เกดคิดว่าคนไทยแล้วเนี่ยแฟนคลับไทยอยากจะเห็นลุคแบบอื่น แล้วก็เห็นอะไรใหม่ๆบ้าง ไม่ใช่แบบ นางงามเดิมๆที่เราเคยมีมาค่ะ
อย่างในปีนี้พี่เกดจะมีส่วนร่วมเข้าเป็นกรรมการด้วย
ก็แม่ปุ้ยก็ชวนอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็รอดูนะคะว่าคิวได้หรือเปล่า
แต่ใจพี่เอกที่ลูกเกดอยาก
อ๋อ ก็ต้องไปสิคะ แม่ปุ้ยชวนก็ต้องไปอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วในอย่างปีก่อนแม่เกดก็แบบร้องไห้กับอย่างปีนี้เราจะต้องเสียน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
เกดมีความสัมพันธ์กับแอนโทเนีย มันมากกว่าแค่ครูกับลูกศิษย์ ค่ะ เพราะฉะนั้น แล้วปีนี้ไม่ได้สนิทกับใครค่ะ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีน้ำตาค่ะ
แต่เราก็เชียร์
เชียร์ทุกคนค่ะ เชียร์เราเชียร์ไทยแลนด์ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ